โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
Sing like, sing like,
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้แล้วก็วันนี้เนี่ยค่ะทุกคนเราก็กลับมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนนะคะที่มีชื่อว่า Pixelmon Evee นะคะหรือว่า Pixelmon Evee นั่นเองนะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่บุ๋มเคยมาไลฟ์บ่อยๆนะคะในเดือนที่แล้วนะ แล้วเดือนนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการมารีวิวหน้า spawn ใหม่ของเขาเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเกิดมาแล้วก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนพร้อมกับเอ่อฝั่งนี้จะมีแพ็คเริ่มต้นนะคะ ทุกคนจะเป็นพวกแบบโปรโมชั่นสำหรับเติมเงินเริ่มต้นตอนนี้นะคะสามร้อยบาทเนี่ยจะได้เป็น อี วี สาม อี เอ นะคะ แล้วก็อันนี้แหละตามนี้นะคะ ทุกคนจนถึง สองพัน บาทนะ โอเค แล้วก็ข้างหลังนะคะ จะมีการแนะนำการเล่นนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะมีเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนั่นเองนะ ก็จะมีตามนี้เลย เราสามารถทับเมนูได้ค่ะ ทับเมนูเพื่อวาร์ปไปที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีอีเวนต์โลกจับโปเกมอน spawn นะคะ มี home บุ๋มมี home สองที่นะ แล้วก็มีที่ฟาร์มเลเวลนะคะ กับ shop ไปตีบอสโลกนะคะ แล้วก็มีไปที่ทำ quest แล้วก็มี อี วี เอส นั่นเองนะ มาเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้คืออะไรเนี่ยอืมเป็นที่ move เดี๋ยวนะกล่องเก็บของ อ๋อ ซื้อได้ค่ะทุกคน ในราคา ยี่สิบ coin ตอนนี้บุ๋มมีอยู่ ห้าร้อย coin ซื้อสักอันได้มา อ่ะเออมันต้องไปย่อยก่อน <laughs> โอเค เราไม่รู้ ตรงนี้มี free item ด้วยนะคะ โอ้โห ดูของฟรีก็คือเวอร์วังมาก อ่ะ ซื้อเอาของมาสักอันแล้วกันนะ เอ่อ นอกจากของฟรีตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีฟรีเหมือนกันเป็น online item นะคะทุกคน บุ๋มน่าจะรับแล้วนะ คิดว่านะ ก็อันนี้บุ๋มมี Master Ball กับ Protect ขนาด สามสิบสอง อันนี้มันอยู่ในตัวบุ๋มอยู่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าแอดมินให้มาหรือเปล่า เดี๋ยวขอวิ่งไปข้างหลังก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้คืออะไรคะเนี่ย ไม่รู้นะคะ เหมือนเป็นที่แบบมีที่ให้นั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้โห ตรงนี้นะคะมีมันเป็นเหมือนวิธีฝากเงินไหมคะทุกคน โอเค น่าจะประมาณนั้น ตรงนี้มีที่ขาย ที เอ็ม ที อาร์ ด้วยนะคะ พร้อมกับขายโปเกบอล ฝั่งนี้สินะ อ่ะ ไม่ใช่ โปเกบอลอยู่ไหนอ่ะ ข้างบนเป็นหิน mega หมดเลยนะคะทุกคน ใช้ใบแรกหิน mega อ๋อ ไอเทมติดมอน แล้วก็จะมีขายหินกลายร่างก็มีนะคะ อ๋อ ตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นขาย block and pearl ต่างๆนะคะ นี่ แล้วเขาก็มีของตกแต่งขายด้วยนะคะ ในเซิร์ฟนี้คือแบบพวกเฟอร์นิเจอร์น่ารักมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีบล็อกต่างๆนะคะ ขาย protect ก็มีนะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของที่ซื้อผักกับที่ขายผักนะคะ หนึ่งชุดนะคะ ขายได้ประมาณ ยี่สิบห้า coin โอเค เราก็อยากจะซื้อนะ แต่ว่าบุ๋มก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าเป็น shop อะไรอย่างนี้นะ หรือเราจะดูของที่ market ก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะพาไปดูนะที่ตลาดโลกนะคะ นี่ก็จะมีของขายประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ไปเราไปกันต่ออีกสักนิดนึง มากันที่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ quest ต่างๆนะคะ มีที่ขุดดาบเครื่องตีบอล แล้วก็มีเกราะนั่นเองนะ ขอวิ่งเข้ามาดูหน่อย ตรงนี้มี quest ดาบเทพ โอ้ โห โห แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ มาแลกก่อนใช่ไหม ใช้สิ่งนี้มาแลกของ quest นะคะ ของแลก quest พอเอาของแลก quest เสร็จแล้วก็เอามาแลกตรงนี้ต่อนะคะ อืม ส่วนฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้มี quest แลกบอล โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ไปแล้วไปกันต่อดีกว่านะคะทุกคน มาบุ๋มพาทุกคนไปดูที่บ้าน modern หลังนี้กันเลย ตรงนี้จะเป็น อี วี เอส Training นะคะ เราวิ่งเข้ามา โอ้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีแพ็คเริ่มต้นเหมือนกัน โอ้ ทุกคน เอ่อ ตอนนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นเติมเงินคูณสองตลอดทั้งเดือนนะคะ แล้วก็มีระบบ point สะสมด้วยนะคะ คือแบบสุดยอดไปเลยนะ อ่า ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ เป็นพยาบาลรักษาโปเกมอนให้เรานะคะ บุ๋มมี backpack โอเค นี่มันก็ทั่วไป ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นฝั่งนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมี อ๋อ นี่คือโปรโมชั่นสามร้อยหรอ ใช่ไหม โอ้อันนี้โปรโมชั่นห้าร้อยนะคะ แล้วถ้าเราขึ้นไปอีกสักนิดนึง โอ้โห มีเยอะเลยค่ะ มีตั้งแต่โปรโมชั่น หนึ่งพัน โอ้โห แล้วก็ สองพัน นะคะ สามารถเลือกเลือกเดียก้าเหรอ หรืออะไรสักอย่างได้หนึ่งตัวนะคะ ไอ วี สามสิบเอ็ด ทะลุสองช่อง อือหือ เกินไปมาก <laughs> เกินไปมาก โอเค สำหรับส่วนของโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอพาทุกคนไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ ฝั่งนี้มี top ต่างๆด้วยนะ หมายถึงเงินในเกมหมายถึงว่าคนเติมเยอะที่สุด โอเค น่าจะเป็นคนเติมเยอะที่สุด โอ้โห สามพัน โหดจัดเลย เฮ้ย แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย บุ๋มไม่เคยเห็นเลยเนี่ย เขาน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อ๋อ เป็นที่สำหรับสุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็มี แบบว่ากุญแจที่แอดมินเขามาให้เปิดนะคะ ให้ดู เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า บุ๋มจะเริ่มจาก Random Mega Key โอ้โห นี่มันคืออะไรเนี่ย หินกลายร่างเหรอ ไม่รู้นะคะ เบอร์อีก โอเค ได้มาอีกแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้คืออันไหนแป๊บนึง หรือว่ามีข้างบนอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอไปดูก่อน ไปดูก่อน ขอไปดูก่อน อุ้ยมีข้างบนอีกจริงๆด้วยนะคะ อันนี้ต่างหาก โอ้โห ได้เป็นอะไรสักอย่างมานะคะ อันนี้ อือ อ๋อ มันเป็นโปเกมอน บุ๋มลืมไป ไม่รู้ได้ยังไงล่ะ <laughs> กล่องนี้บุ๋มก็ได้โปเกมอน กล่องนี้ก็ได้โปเกมอนมาอีกนะคะ อ่า ใช่ ได้มาอีกแล้วค่ะ โปเกมอน อืม น้องมีอีกฝั่งนี้ด้วยนะคะ ทุกคนจะเป็นในส่วนของที่ดูโปเกมอนนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ตัวนี้ โอ้โห นี่ใช่ไหมที่ได้มาใหม่เมื่อกี้สองสามตัว อ๋อ ไม่ธรรมดานะทุกคน เวอร์มาก เดี๋ยวขอไปดูข้างบนต่อ อุ้ยตรงนี้ดีเดี๋ยวตรงนี้คือ Ultra Beast นะคะ Ultra Beast Beast หรือเบด Ultra Beast <laughs> อะไรสักอย่างเปิดหน่อยค่ะ อ่ะทำไมอันนี้เปิดไม่ได้แล้วเนี่ย ขึ้นมาบนสุด เอ้า เปิดได้แล้ว <laughs> ได้อะไรอ่ะ ได้โปเกมอนมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อ อันนี้เขาคืออะไรคะเนี่ย กาลาเลียนเนาะ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมนะคะ แล้วต่อไปอันนี้นิวเออได้มาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูว่าได้ตัวอะไรมานะคะ แล้วตรงนี้เป็น gen สามนะคะ เปิดไป โอเค แล้วอันนี้ gen สี่เออ แล้วก็อันนี้ gen แปดหรือเปล่า ไม่รู้อะนี่ก็ gen แปดไง เออ โอเค <laughs> ตอนนี้เหลือโปเกมอน S Key นะคะ ซึ่งบุ๋มไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างล่างก็ได้นะ เดี๋ยวขอลงไปดูนิดนึงนะคะ เอามาเป็น Random Box Item ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ได้โปเกบอลมา สิบหก ชิ้นนะคะ ต่อไปเป็น gen สอง โอเค ได้เป็นอะไรมาสักอย่างนะคะ ตอนนี้บุ๋มเหลือ key แค่สองอัน อืม บุ๋มไม่รู้ว่านี่มันต้องไปเปิดตรงไหนนะคะ หาไม่เจอเลย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เป็นโปเกมอน S Key S Key เนี่ยมันต้องเปิดกับอันไหนแล้วเนี่ยไม่มีกล่อง S Key เลยนะ หรือว่าต้องเปิดกับอันนี้ อ่ะไม่ใช่ ก็หาที่เปิดยังไม่ได้นะคะทุกคนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ดูนี่คือโปเกมอนที่บุ๋มได้มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้ไล่ไปจนถึงตัวนี้เลยนะ แล้วก็รวมกับสองตัวที่ได้มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมอื้อหือ คือแบบเยอะมากเยอะจัดๆเดี๋ยวขอเอาไปดูหน่อยแล้วกันนะ ได้เวลาของการเอาโปเกมอนออกมาดูเล่นๆนะคะ ทุกคนก็ใครอยากจะลองสุ่มดูเนี่ย มันก็จะมีทั้งแบบที่เราต้องซื้อในเว็บนะคะ แล้วก็ทำ quest นี่บุ๋มไม่แน่ใจนะ น่าจะต้องซื้อในหน้าเว็บของเขานะคะ ปูดิง โอ้อุ้ยน้องน่ารักจังเลย <laughs> โอ้ดูน้องผักสิคะ ขอตั้งชื่อให้น้องว่าน้องผักนะ ต่อไปนะคะ ว้าว เป็นไงล่ะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไหมล่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ โอ้โห อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ดูหน้าน้องสิ ต่อไปตัวนี้ ปูดิง โว้ น้องก็เท่อยู่นะเหมือนหุ่นยนต์เลยค่ะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ น้องก็น่ารักดี แล้วก็อีกตัวนึง ปูดิง โอ้โห โคตรเท่ ว้าว สุดยอดไปเลยเวลเจ็ดสิบด้วยนะคะ มา ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการสุ่มของก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ถือว่าได้ของคุ้มค่ามากๆอยู่โอ้โหตัวนี้คือตัวแรสินะทุกคน โอ้ถ้าหากใครได้นี่คือแบบสุดจัดเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราขอวิ่งเข้าไปดูฝั่งนี้หน่อยละกัน ตรงนี้เขาคือโซนอะไรคะเนี่ย เป็นที่ย่อยฟอสซิล มีห้องย่อยฟอสซิลนะคะ แล้วก็ มีเหมือนเป็นโปเกมอน center หรืออะไรสักอย่างบุ๋มไม่แน่ใจนะ เพราะว่าข้างบนมันมีที่ฮิลแล้วก็ที่แลกเปลี่ยนโปเกมอนเต็มไปหมดเลยค่ะ ห้องขังหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเป็นห้องสำหรับ เอ เอฟ เค แค่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับในหน้า spawn ของเขานะคะ ก็ถ้าหากใครหาเซิร์ฟโปเกมอนอะไรอย่างนี้อยากจะมาลองเล่นก็มาที่เซิร์ฟนี้กันได้นะคะ คือบุ๋มก็มาบ่อยมากๆเหมือนกันเพราะว่าแอดมินเขาแบบใจดีนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่าเพราะในเซิร์ฟนี้นะคะค่อนข้างมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะดูสิหกสิบหกคนนะทุกคนคิดดู มาเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบ้านของเราดีกว่าเผื่อบางคนแบบว่าไม่เคยดูเราไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะคะ และที่ตรงนี้ก็คือบ้านของบุ๋มเองนะคะ ที่เคยมาสร้างในไลฟ์ไว้ เป็นบ้านออกแนวทรงไทยนิดๆนะคะ ก็น้องก็น่ารักอยู่นะ <laughs> ชมตัวเองแล้วหนึ่ง มาเอาของมาเก็บดีกว่านะคะ เก็บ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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ ขอดูก่อน เจ้าคือผู้ถูกเลือกให้ประลองเพื่อเป็นหนึ่งในการโชว์ความหล่อของโปเกมอนอยู่นะ เปล่าล้อเล่นฮ่าฮ่าแต่อีวีหล่อนะครับหืมแค่นี้อ่ะนะ โอ้โห ก็นึกว่ามีอะไร แถวแถวบุ๋มนี่คือแบบมีคนสร้างบ้านมาเต็มกันหมดแล้วนะเนี่ย นี่ทุกคนให้ดูเฟอร์นิเจอร์คร่าวๆนะคะ อันนี้บุ๋มไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ เหมือนถังขยะหรือว่าอะไรสักอย่างนะ แล้วก็เดี๋ยวมีพัดลมน้อยๆตรงนี้ มีทีวี มีโซฟานะคะ แล้วก็มีตู้เย็น บุ๋มอยากจะปิดจังมันปิดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย มาขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน <laughs> ตั้งไว้น่ารักน่ารัก อ๋อรู้แล้วทีวีอันเก่าทุกคนมันเป็นทีวีแบบจอตู้อะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องคอมค่ะ มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นตรงนี้อ่ะมีที่นอนมีพัดลม แก้วโปเกมอนนะคะ <laughs> กับทีวีในห้อง โอ้โห เป็นไง ของแบบน่ารักจริงๆ แล้วบุ๋มไปหาลานประลองนิดนึงแล้วกันนะ เราสามารถทับเมนูนะคะ บางที่ที่บุ๋มไม่ได้ไปนะคะ ก็จะมี shop อ่ะ แล้วก็มาแล้วนี่นะ ใครบอกว่าไม่ได้มา อีเวนต์เหรอ อี วี เอส นะคะ ไปดู อี วี เอส กันนิดนึง ยืนตรงกลาง โอเค มันมีสุด โอเคอ๋อโอเค ลงมาสุดแล้วนะคะทุกคน อ๋อ มีกำไล อี วี เอส ด้วยนะ ราคาพันห้าแต่ตังค์ไม่พอนะสิ ว้าว เนี่ยเรามาลอง เอ้า เราไฟได้เลยทุกคน ทุกคนว่าบุ๋มชนะไหมเวลเจ็ดสิบเลยนะ ถ้าแพ้เวลหนึ่งก็คือแบบน่าอายมาก เฮ้ยแน่นอนเราก็ต้องทำได้อยู่แล้วนะคะทุกคน ภูมิใจตัวเองเวลเวลเจ็ดสิบอะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับที่แบบว่าสำหรับให้เรามาฟาร์มเวล อี วี เอส ต่างๆนะคะ ซึ่งมีค่อนข้างหลายห้องเลยนะมากันได้นะคะทุกคน ถามว่าตรงนี้อยู่ไหน เราไปยืนตรงกลางตรงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กด shift ลงมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้บุ๋มก็จะขึ้นในการกระโดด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 โอเค เรียบร้อย นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นในบ้านหลังนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเลเวลนะคะ โอเคก็เป็นที่ฟาร์มเลเวลทั่วไปนะคะโห <laughs> โปเกมอนของเราโหดเกิน โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับในเซิร์ฟโปเกมอนอีวีนะคะ หรือว่าเซิร์ฟโปเกมอนอีวีนั่นเองนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครสนใจเซิร์ฟนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ ทุกคนก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย